สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่เอในมามี้ภูธรสอนลูกนะคะ เราจะมาเรียนจินตคณิตกันต่อนะคะ วันนี้แม่เอมีอีก2สูตรนะคะ ที่จะเรียนรู้เพื่อนำไปสอนน้องนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันยาวๆนะคะ2สูตรของแม่เอนี้เรียกว่าสูตรรวมนะคะ ก็คือเมื่อเราเจอจำนวนที่ไม่สามารถลบได้นะคะ เราจะใช้2สูตรรวมกันนะคะ เพื่อทำการลบนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ฝั่งบวกนะคะ หากเราเจอ9นะคะ แล้วไปต่อไม่ได้นะคะ ให้เราลบ5บวก4และบวก10นะคะ หากเราต้องการบวก8นะคะ ให้เราลบ5บวก3แล้วบวก10นะคะ หากเราต้องการบวก7ให้เราลบ5บวก2และบวก10นะคะ หากเราต้องการบวก6ให้เราลบ5บวก1และบวก10ต่อไปนะคะเป็นฝั่งลบนะคะ หากเราต้องการลบ9ให้ลบ10ลบ4และบวก5หากเราต้องการลบ8ให้ลบ10ลบ3และบวก5หากเราต้องการลบ7ให้เราลบ10ลบ2และบวก5หากเราต้องการลบ6ให้เราลบ10ลบ1และบวก5นะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ฝั่งบวกนะคะ หากเรามี5ค่ะ ต้องการบวก9นะคะ ให้เราลบ5บวก4และบวก10นะคะ คำตอบคือ14นะคะ หากเรามี5ต้องการบวก8นะคะ ให้เราลบ5บวก3และบวก10คำตอบคือ13ค่ะ หากเรามี5ต้องการบวก7นะคะ ให้เราลบ5บวก2และบวก10ค่ะ คำตอบคือ12นะคะ หากเรามี5ต้องการบวก6ให้เราลบ5บวก1และบวก10ค่ะคำตอบคือ11ค่ะ มาดูฝั่งลบกันนะคะ หากเรามี14ต้องการลบ9นะคะ ให้เราลบ10ลบ4และบวก5หากเรามี14ต้องการลบ8นะคะ ให้เราลบ10แล้วก็ลบ3และบวก5คำตอบคือ6ค่ะ ต่อไปนะคะ หากเรามี14ต้องการลบ7นะคะ ให้เราลบ10ลบ2และบวก5ค่ะ คำตอบคือ 7 นะคะ หากเรามี 14 ต้องการลบ 6 ให้เราลบ 10 ลบ 1 และบวก 5 คำตอบคือ 8 นะคะ ต่อไปเราจะเอาสูตร 2 สูตรนี้นะคะ ไปสอนน้องกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ